พาเพื่อนๆมาอัปเดตมะเขือเทศนะคะ หลังจากที่เราลงปลูกไปวันที่ สิบแปด วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะ มะเขือเทศของเราตอนนี้ฟื้นแล้วค่ะ สาม วันแรกที่เราลงต้นมะเขือเทศแย่มากเลย เพราะว่าเอ่อแดดแรงมากนะคะ ฝนบอกจะตกก็เลยลง เพราะว่าอยากให้ได้ร่มสัก สองสาม วันก่อนนะคะ ปรากฏว่า ฝนไม่ตกค่ะ ตกที่วาริน แต่ว่าอำเภอเขื่องไม่ตกนะคะ แล้วแดดมันคือร้อนแบบแสบมากนะคะ จนมะเขือเทศใบเหี่ยวสลดลงไปเลยนะคะ ใจเสียเหมือนกันนะคะ แต่ก็พอวันที่สี่ฝนเริ่มมืดทั้งวันแล้ว ตอนนี้ก็มีฝนปะปาย แต่ว่าระหว่างวันคือไม่ค่อยมีแดด ก็เลยทำให้ น้องๆฟื้นคืนชีพขึ้นมา แล้วพอพอเขายืนต้นได้เขาฟื้นได้เขาก็จะเริ่มพุ่งนะคะ ตอนนี้น้องก็เริ่มพุ่งแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดต้นใหญ่กว่านี้อากาศที่มันไม่มีแดดมันจะไม่ดีค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเพิ่งลงแล้วฝนมันตกสัก สามสี่ วันแรกที่เราลงไปได้อะมันก็ เหมือนกับช่วยเขานิดนึง มันไม่ร้อนจัดเพราะว่าแดดทุกวันนี้คือ ร้อนแรงมากนะคะ คือมัน มันมันเกินเขาเรียกว่าอะไรอะอุณหภูมิมันเดือดขึ้นทุกทุกวันแล้วนะคะ ก็ ก็ยากนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าปีนี้มะเขือเทศเราจะเป็นยังไงนะคะ เมื่อมีแดดเต็มๆแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวตามดูกันค่ะ